สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขอต้อนรับสู่รายการ
หั่นเคล็ดลับสุขภาพ
หั่นเคล็ดลับสุขภาพ
รายการที่รวบรวมสาระความรู้ด้านสุขภาพ และความงามแบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
วันนี้เราจะมีสาระอะไรดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมคะคุณบีสอง
ค่ะ มีท่านผู้ชมสงสัยว่า ยาดีท็อกที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดดีจริงไหม ซึ่งอันนี้ก็ตอบยากนะคะ เราจึงขอเสนอเป็นอาหารล้างพิษที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะ
อืม น่าสนใจจังเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างนะ
งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
หัวหอมประกอบไปด้วยสารต่อต้านมะเร็งหลายชนิด และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยทำความสะอาดเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แอล ดี ซึ่งไม่ดี เพราะเป็นตัวการก่อให้เกิดโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจทำงานดีขึ้น ช่วยรักษาโรคหอบ โรคทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ และที่สำคัญ คือช่วยรักษาโรคเบาหวาน โดยช่วยให้ระดับน้ำตาลคงที่ กระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบมีคุณสมบัติช่วยทำความสะอาดแบคทีเรียและไวรัสออกจากระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งมักก่อให้เกิดอาการติดเชื้อ ทำให้มีอาการปัสสาวะไม่ออกหรือมีเลือดปน หรือมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ซึ่งสารในกระเจี๊ยบสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเหล่านั้นได้ มะนาวเป็นสุดยอดอาหารที่ช่วยทำความสะอาดตับ มีวิตามินซีสูง น้ำมะนาวสดเมื่อนำมาผสมกับน้ำอุ่นแล้วดื่มตอนเช้าหลังตื่นนอน จะช่วยล้างพิษและทำให้เลือดสะอาดขึ้น แต่ถ้านำน้ำมะนาวสดผสมกับโยเกิร์ตและน้ำผึ้ง ก็จะเป็นอาหารที่ช่วยล้างพิษในลำไส้และป้องกันอาการท้องผูกได้อีกด้วย ทับทิม ตำราแพทย์แผนโบราณของชาวเอเชียกล่าวไว้ว่า การดื่มน้ำทับทิมสามารถรักษาอาการอักเสบและลดความปวดได้ เนื่องจากในผลทับทิมมีสารแอสไพริน ซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกับแอสไพรินในยาแก้ปวด ช่วยล้างพิษ ลดการติดเชื้อของเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย และลดอาการอักเสบ ส้มโอ หรือเกรปฟรุต เป็นผลไม้รสชาติดี จึงได้รับความนิยมในอาหารมื้อเช้าของชาวตะวันตก หรือเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ประเภทหนึ่งในเกรปฟรุต สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ก่อนที่จะจับตัวเป็นก้อนและขวางทางเดินในหลอดเลือด นอกจากนี้ เพคตินยังสามารถช่วยป้องกันไม่ให้โลหะหนักเหล่านี้ทำอันตรายต่อร่างกาย ส่วนเกรปฟรุตช่วยต่อต้านการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งตับอ่อน สารต้านอนุมูลอิสระในเกรปฟรุตช่วยปกป้องสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
เดี๋ยวมันจะเหงา
แครอทเต็มไปด้วยสารแอลฟาและเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิตามินเอ และถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยม ช่วยปกป้องร่างกายจากสารพิษในสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะช่วยระบบทางเดินประสาท สายตา ผิวหนัง ที่ต้องสัมผัสแสงแดดเป็นประจำ และจากการวิจัยพบว่าสารในแครอทช่วยลดการเกิดมะเร็ง และช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจและหัวใจแข็งแรงขึ้น
ขึ้นฉ่าย ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารในการทำความสะอาดเลือด และช่วยลดความดันโลหิต สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ควรกินขึ้นฉ่ายเป็นประจำ หรือถ้าให้ดีควรดื่มน้ำคั้นจากขึ้นฉ่ายสดในตอนเช้า เพื่อช่วยควบคุมระดับแรงดันเลือดให้คงที่ ในขึ้นฉ่ายยังประกอบไปด้วยสารต้านการเกิดมะเร็ง และสารที่ช่วยขับของเสียจากบุหรี่ในคนสูบบุหรี่
แอปเปิลประกอบไปด้วยเพปทีนสูง เพปทีนเป็นไฟเบอร์ชนิดหนึ่งที่ช่วยจับคอเลสเตอรอลและโลหะหนักในร่างกายที่ปะปนมากับอาหาร เช่น ปรอท ตะกั่ว ซึ่งทำลายเซลล์สมอง นี่คือเหตุผลที่เราควรจะกินแอปเปิลเพื่อล้างสารพิษออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยการต่อต้านการเกิดมะเร็ง ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย เชื้อไวรัส จากการศึกษาทดลองพบว่าแอปเปิลช่วยขับสารเคมีที่ปะปนมากับอาหาร ซึ่งก่อให้เกิดอาการแพ้ในเด็ก และทำให้เกิดไมเกรนในผู้ใหญ่ได้ กล้วยมีคุณสมบัติในการบำรุงและสร้างความแข็งแรงแก่กระเพาะอาหาร ในขณะเดียวกันก็ให้เกลือแร่ที่จำเป็นแก่ร่างกาย เช่น โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมช่วยในการควบคุมระดับของเหลวในร่างกาย โดยการขับของเหลวหรือสารพิษส่วนเกินออกจากร่างกาย โดยช่วยขับของเหลวหรือสารพิษส่วนเกินออกจากร่างกายได้ดีขึ้น การกินกล้วยเป็นประจำจะช่วยในการป้องกันท้องผูก ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติอีกด้วย
เธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายเอวสายเอวเอวบาง
อาหารที่หาซื้อง่ายและมีประโยชน์ใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ บี หนึ่ง ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเราควรจะหันมาดูแลสุขภาพบ้างซะแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะคุณ บี สอง วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ในครั้งหน้าเราจะมีสาระดีๆอะไรมาบอกกับท่านผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้โหเอ็นั่นมันนางฟ้าองค์ใดกันช่างงามเหมือนฝันดึงดูดฉันโดยมนตราแค่เห็นก็หลงและชื่นชมเสน่หาเจ้าหญิงเธอช่างงาม อ่อนหวานเจ้างดงามนางฟ้ายังคงอายคลีกลายโยกย้ายเอ็นอ่อนสวยละมุนตาอิจฉาเพื่อนฉันที่อยู่เคียงเธอนักหนาเจ้าหญิง และเจ้าชายดูมีความสุข